สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมและก็รับฟังรายการตัฟซีรุลกุรอานทางวิทยุเสียงอิสลามแห่งนี้นะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ทำให้พวกเรามีลมหายใจมีชีวิตมีกำลังวังชาในการที่จะเป็นบ่าวที่รู้คุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ทำให้วิทยุเสียงอิสลามยังเป็นสื่อในการเรียนรู้ในการศึกษาเรื่องราวต่างๆของศาสนาครับดังนั้นพี่น้องครับวันนี้นะครับสิ่งที่ผมได้นำเสนอกับท่านพี่น้องนะครับแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่พี่น้องได้ติดตามกันมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องราวของการอธิบายอัลกุรอานนั้นก็อยากจะบอกกับท่านพี่น้องนะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นความสำคัญอย่างยิ่งยวดที่พวกเราทุกคนนั้นจะต้องพยายามในการที่จะเรียนรู้นะครับพี่น้องจะเรียนรู้ด้วยกับการศึกษาในระบบก็ตามหรือจะเป็นการเรียนรู้ในศึกษาในนอกระบบก็ตามนะครับจะเป็นการอ่านการฟังนะครับทั้งหมดทั้งปวงนี้เป็นการเรียนรู้ทั้งสิ้นเลยนะครับอยากให้พี่น้องมีส่วนร่วมกับการเรียนรู้ตรงนี้ถ้าหากว่าพี่น้องไม่มีโอกาสในการที่จะทำหน้าที่ในการเรียนรู้การศึกษาพี่น้องก็สนับสนุนคนที่เขาเรียนรู้คนที่เขาศึกษาหรือนะครับองค์กรที่เขาเผยแพร่ในเรื่องราวของศาสนานะครับเผื่อว่าพี่น้องจะได้เป็นบุคคลที่ได้รับความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้รายการตัฟซีรกุรอานนะครับเราก็มาอยู่กันนะครับในโองการที่275ของซูเราะห์อัลบากอเราะห์ซึ่งในครั้งที่แล้วนะครับเราก็ได้พูดคุยกันไปนะครับแค่เพียง1ประโยค1วรรคด้วยกันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมอัลลซีนยะกูลูนัรริบาลายะกูมูนะอิลลากะมายะกูมุลลซีนะ กามายากูมุลลซียะตะคับบะตุฮุชชัยฏอนุมินันมัสซิในโองการนี้เป็นโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวและเราก็ได้พูดคุยกันไปนะครับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับในครั้งที่แล้วนะครับในวันนี้นะครับเราก็จะได้มาพูดคุยกันอีกนะครับว่าวรรคหลังจากนี้นะครับวรรคหลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงลักษณะของคนที่กินดอกเบี้ยในวันกิยามะห์ว่าเขานั้นไม่สามารถที่จะยืนแบบตรงๆนะครับไม่สามารถที่จะยืนแบบคนปกติได้เนี่ยนะครับเพราะเหตุอะไรนะครับเพราะในอายะห์ต่อมาในวรรคต่อว่าอายะห์เดียวกันนี่แหละครับในวรรคต่อมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อธิบายได้พูดถึงสาเหตุนะครับสาเหตุที่เขานั้นไม่สามารถจะยืนแบบตรงๆทรงตัวได้ในวันกิยามะห์นี่ก็อันเนื่องมาจากอะไรพี่น้องไปดูครับใน วรรคถัดมานะครับในอายะห์เนี้ยวรรคถัดมาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับซาลิกะบิอันนะฮุมกอลูอินนามัลบัยอุมิสลุริบา นะครับซาลิกะแปลว่าดังกล่าวเนี่ยสาเหตุดังกล่าวที่พวกเขาไม่สามารถที่จะยืนได้เนี่ยบิอันนะฮุมกอลูแท้ที่จริงแล้วนะพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยที่กินดอกเบี้ยเนี่ยนะพวกเขากล่าวนะพวกเขาอ้างว่าอินนามันบัยอุแท้จริงการค้าขายนั้นมิสรุริบามันก็ไม่ต่างอะไรกับการไม่ต่างอะไรกับริบาหรอกมันก็เหมือนกันเราค้าขายเราได้ผลกำไรมามันก็คือการเพิ่มพูนนะครับตรงนี้แหละนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้กล่าวต่อนะครับในวรรคต่อมาว่ายังไงครับวะอะฮัลลัลลอฮุลบัยอะวะฮัรรมัรริบาแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงอนุมัติในเรื่องของการค้าขายวะฮัรรมัรริบาและพระองค์ทรงห้ามในเรื่องของการเอาดอกเบี้ยหรือการกินดอกเบี้ยตรงนี้นักวิชาการมุฟัสซิรินบอกว่านี่คือนะครับพวกเขาได้กระทำการ นะครับกระทำการกินดอกเบี้ยในขณะที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยมันคือสาเหตุเนี่ยสาเหตุหนึ่งที่เขาต้องโดนลงโทษในวันกิยามะห์นะครับถูกกำหนดให้เป็นมีสภาพแบบนั้นในวันกิยามะห์ก็อันเนื่องมาจากว่าพวกเขาเนี่ยมีความเขาเรียกว่าอะไรครับมีความดื้อรั้นในการที่จะยังคงกินดอกเบี้ยอยู่ต่อไปนะครับแล้วก็กล่าวอ้างโดยการนำเอาเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยไปเปรียบเทียบกับเรื่องของการค้าขายนั่นเองนะครับพวกเขาต้องรับโทษในกระเพาะนี่แหละเพราะความดื้อดึงที่เขายังภาษาบ้านเราเขาเรียกตะแบงนะครับเขาเรียกตะแบงคือคนพวกนี้นะกินดอกเบี้ยไม่พอเนี่ยรู้ทั้งรู้ว่ามันผิดแล้วก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามเนี่ยก็ยังจะตะแบงเอาสีข้างเข้าถูบอกว่าการดอกริบาเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยมันก็เหมือนกับอะไรมันก็เหมือนค้าขายซึ่งอันนี้เองนักวิชาการมุฟัสซิรินบอกว่ามันเป็นอะไรครับมันเป็นการโต้แย้งมันคือการคัดค้านสิ่งที่เป็นฮุกกลมที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่เป็นบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดังนั้นนะครับอันนี้ มันคือการอนุมานคือการคาดเดาหรือการคาดคะเนจากพวกที่พวกคนกลุ่มนี้แหละครับที่กินดอกเบี้ยเนี่ยพวกเขานะครับ เอาเรื่องของดอกเบี้ยไปเทียบเคียงกับเรื่องของการค้าขายนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันคือพฤติกรรมมันคือสิ่งที่เป็นการกระทำนะครับนะ ว่าการกินดอกเบี้ยเนี่ยมันก็เหมือนกับการค้าขายนั่นแหละมันจะไปต่างอะไรกันนะครับแสดงว่าเขาไม่ยอมรับข้อบัญญัติหรือว่าข้อตัดสินที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดลงมาให้กับบรรดาบุคคลที่เป็นผู้ศรัทธานะครับแน่นอนพวกนี้การอนุมานของเขาการคาดเดาของเขาต่างๆเหล่านี้มันคือการคัดค้านสิ่งที่เป็นบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับสิ่งที่เขากล่าวอ้างบอกว่าดอกเบี้ยเนี่ยนะครับมิสรุริบานะครับการค้าขายนี่มันก็เหมือนกับดอกเบี้ยเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เหมือนกันเนี่ยพี่น้องครับไอ้ความเหมือนกันตรงนี้ที่เขาแย้งมาเนี่ยนะครับที่คนกลุ่มนี้เขาแย้งมาเนี่ยก็เพราะว่า นะครับทำไมอัลลอฮ์ห้ามเรื่องของดอกเบี้ยแล้วทำไมค้าขายได้กำไรอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ห้ามเห็นไหมอันนี้คือเรื่องความดื้อดึงของคนพวกนี้นะครับที่พยายามจะนะครับพยายามจะลากโยงเขาเรียกว่าลากโยงเขาเรียกชักแม่น้ำทั้งห้าในการที่จะฝ่าฝืนคำบัญชาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เขาค้านนะครับบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กล่าวในวรรคต่อมาบอกว่ายังไงครับอัลลอฮ์นั้นทรงอนุมัติว่าอะฮัลลัลลอฮุลบัยอะอัลลอฮ์ทรงอนุมัติทรงอนุญาตในเรื่องของการค้าขายอัลลอฮ์ เขาเรียกตีกลับโต้กลับพวกเขาด้วยกับคำกล่าวที่บอกว่าอะไรครับ ดอกเบี้ยเนี่ยมันเหมือนกันดอกเบี้ยกับการค้าขายเนี่ยมันเหมือนกันอัลลอฮ์ก็โต้กลับหรือว่าตอบกลับกับคนพวกนี้นะครับบอกว่าอัลลอฮ์อะไรครับอนุมัติในสิ่งที่เป็นการค้าขายแต่พระองค์ทรงห้ามการเอาดอกเบี้ยหรือการกินดอกเบี้ยนะครับอันนี้นะครับเป็นข้อความที่นะครับนักวิชาการได้พยายามอธิบายนะครับมันคือข้อความที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการอยากจะตอบโต้แล้วก็เป็นการทำให้รูปประโยคมันมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นก็คือตอบโต้ในสิ่งที่พวกเขาคัดค้านนี่พี่น้องครับเขาเรียกว่ามันคือวาทศาสตร์อย่างหนึ่งพวกเขาบอกการค้าขายเนี่ยมันก็มิสรุริบามันก็เหมือนกับการกินดอกเบี้ยนั่นแหละการค้าขายได้กำไรมาริบาเนี่ยเราลงทุนนะครับให้คนนั้นกู้ยืมให้คนนั้นค้าขายมาแล้วก็คิดเปอร์เซ็นต์คิดดอกกับเขาเนี่ยเขาบอกมันเหมือนกันดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงโต้ตอบด้วยกับประโยคที่บอกว่าวะอะฮัลลัลลอฮุลบัยอะพระองค์อนุมัติพระองค์อนุญาตในเรื่องของการค้าขายวะฮารอมัรริบานะครับแล้วก็ห้ามสิ่งที่เป็นดอกเบี้ยคือการโต้ตอบสิ่งที่พวกเขาได้พูดกันโต้ตอบสิ่งพวกเขาที่พวกเขาได้กล่าวอ้างกันนะครับทั้งที่พวกเขาเองก็รู้ดีนะครับคนที่กินดอกเบี้ยคนที่ บริโภคดอกเบี้ยเนี่ยเขาก็สามารถที่จะแยกแยะออกในเรื่องราวของดอกเบี้ยกับเรื่องราวของผลกำไรเขารู้พวกนี้นะครับหัวเสจะตายแล้วก็เป็นบุคคลที่อยู่ทำการค้านะครับมีความคิดความอ่านอย่างดีเลยนะครับแต่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็รู้ถึงพฤติกรรมของคนเหล่านี้เช่นเดียวกันพระองค์ก็เลยบอกกล่าวแล้วก็ตอกย้ำไปนะครับว่าพระองค์ทรงอนุมัติในส่วนของการค้าขายแล้วก็ห้ามในส่วนของการกินดอกเบี้ยนะครับซึ่งนะครับ นะคนที่จะมาวิจารณ์ต่อหลังจากนี้เนี่ยนะครับนะจะมากล่าวอ้างหรือจะมาคัดค้านสิ่งต่างๆหลังจากนี้เนี่ยแสดงว่าคนคนนั้นเป็นบุคคลที่อะไรครับเป็นบุคคลที่ไม่ได้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์อย่างจริงจังแล้วนะครับในเมื่อพระองค์เน้นย้ำนะครับในวรรคต่อมาที่บอกว่าการค้าขายเป็นที่อนุมัติแต่การกินดอกเบี้ยเป็นที่ต้องห้ามเนี่ยถ้าใครยังคิดจะทำอยู่หรือใครยังจะตะแบงอยู่เนี่ยนะครับแสดงว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ศรัทธาไม่ได้แล้วเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวตอกย้ำซ้ำทวนในประโยคสุดท้ายว่าพระองค์ได้ทำให้การค้าขายเป็นที่อนุมัติแล้วก็ห้ามเรื่องราวของการที่จะไปเอาประโยชน์จากริบาหรือว่าจากดอกเบี้ยนะครับสิ่งใดที่เป็นประโยชน์แก่บ่าวเนี่ยพี่น้องครับแน่นอนอย่างยิ่งเลยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อนุญาตอะไรที่มันเป็นโทษกับผู้ที่เป็นบ่าวของพระองค์นั่นแล้วก็ไม่ต้องกลัวครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงห้ามสิ่งต่างๆเหล่านี้นั่นหมายความว่าเรื่องของดอกเบี้ยกับเรื่องของผลกำไรจากการค้าขายมันต่างกันการที่ผลกำไรจากการค้าขายมันคือความสุจริตความซื่อตรงมันคือความตรงไปตรงมานะครับที่เราได้ประกอบสัมมาอาชีพจากการค้าขายลงทุนลงแรงนะครับแล้วก็นะครับได้ผลกำไรมาจากหยาดเหงื่อจากแรงงานแต่เรื่องของดอกเบี้ยนั้นนะครับพี่น้องบางคนอาจจะไม่ได้ลงทุนด้วยซ้ำไปนะครับก็จะคอยกินคอยกดขี่นะครับจากผลกำไรที่ได้มาจากการที่ตัวเองบางครั้งไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะครับแค่ลงสตังค์อย่างเดียวลงทรัพย์อย่างเดียวปล่อยเงินให้คนกู้นะครับทรัพย์ของตัวเองก็อยู่ครบแต่ที่ได้มาเนี่ยก็คือทรัพย์ที่เพิ่มพูนก็ไปกดขี่แล้วก็ไปขูดรีดนะครับจากคนที่เป็นลูกหนี้เราจากคนที่เป็นลูกค้าของเรานะครับดังนั้นนะครับด้วยเหตุนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะครับได้กระทำการเน้นย้ำในประโยคที่บอกว่าวะอะฮัลลัลลอฮุลบัยอะวะฮัรรอมัรริบาและที่สำคัญครับนักวิชาการก็ยังอธิบายเพิ่มเติมอีกนะครับบอกว่ายังไงพี่น้องครับฟามันจาอะฮูเมาอิซะตุมมิรร็อบบิฮิ ฟันตะฮาฟะละฮูมาซะลัฟวะอัมรุฮูอิลัลลอฮิในประโยคนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับผู้ใดก็ตามที่การตักเตือนคำว่ามาอิซะแปลว่าข้อคิดหรือการตักเตือนจากพระผู้อภิบาลของเขาเนี่ยได้มายังเขาแล้วเนี่ยแล้วเขาก็อะไรครับฟันตะฮาเลิกเขาก็ละนะครับในเรื่องอะไรอ่ะการกินดอกเบี้ย นะครับแล้วก็ไอสิ่งที่เคยทำมาละในอดีตเนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในโองการเนี่ยฟาละฮูมาซะลัฟวะอัมรุฮูอิลัลลอฮ์สิ่งที่เขาได้กระทำล่วงเลยมานะครับในอดีตนั้น นะครับก็เป็นอะไรเป็นสิทธิ์ของเขาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยกให้กับเขาแล้วก็เป็นเรื่องราวของเขาที่เขานั้นนะครับ จะกลับไปสู่อัลลอฮ์กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับตรงนี้นักวิชาการก็อธิบายเอาไว้นะครับบอกว่าข้อห้ามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องราวของดอกเบี้ยเนี่ยเวลาที่เขารู้แล้วเขาทราบและมันมาถึงเขาแล้วเนี่ยเขาก็ยุติเขาก็เลิกนะครับเขาก็ไม่กระทำสิ่งดังกล่าวนะครับส่วนที่มันผ่านมาแล้วผ่านพ้นมาแล้วเนี่ยนะครับอันนี้นะครับในคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกเนี่ยพี่น้องครับนะครับ ฟาละฮูมาซะลัฟวะอัมรุฮูอิลัลลอฮ์ก็เหมือนกับจะเป็นการนะครับยกโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีให้กับคนกลุ่มเนี้ยที่พลาดมาแล้วทำมาแล้วสิ่งที่เคยอาจจะปล่อยเงินกู้ในอดีตแล้วก็กินดอกเบี้ยกันมาพอฮุกกลมของอัลลอฮ์มาถึงพอการสั่งห้ามของอัลลอฮ์มาถึงเนี่ยเขาก็ยุติเขาก็อะไรครับเขาก็ลดละเลิกนะครับที่ผ่านมาแล้วเนี่ยกอดซาลัฟตรงนี้เนี่ยนะครับคำว่านะมาซาลัฟนะครับตรงนี้สิ่งที่ผ่านเลยมาตรงนี้ว่าอัมรุฮูอิลัลลอฮ์เป็นสิทธิที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับเขาก็เหมือนกับคำที่ว่าผ่านมาแล้วก็แล้วกันไปนะครับดังนั้นครับนักวิชาการหยิบยกมาอธิบายนะตรงวรรคนี้นะครับด้วยกับอายะห์อัลกุรอานที่อยู่ในซูเราะห์อัลมาอิดะห์โองการที่95บอกว่ายังไงพี่น้องครับอาฟัลลอฮุอัมมาซะลัฟและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงอภัยโทษให้กับคนนะให้กับสิ่งที่คนคนหนึ่งได้ปฏิบัติมาแล้วที่ผ่านมาแล้วในอดีตอัฟัลลอฮุแปลว่าอัลลอฮ์จะทรงอภัยนะครับอัมมาจากสิ่งซะลัฟนะสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะครับนักวิชาการก็หยิบยกอายะห์อัลกุรอานวรรคเนี่ยมาอธิบายบอกว่านะครับมาซะลัฟตรงนี้ก็คือสิ่งที่พระองค์จะทรงให้อภัยกับสิ่งที่เขาเคยปฏิบัติมาในอดีตนะครับสิ่งที่เขาได้ละเลยสิ่งที่เป็นฮุกกลมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอดีตนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับในขณะที่ท่านนบีนั้นไปกระทำการฟัตฮุมักกะฮ์ก็คือการพิชิตมักกะฮ์นะครับในช่วงยุคต้นๆยุคแรกๆครับนักวิชาการมุฟัสซิรีนก็หยิบยกหะดีษบทนี้มาอธิบายคำว่ามาซาลัฟวะอัมรุฮูอิลัลลอฮ์นะครับบอกว่ายังไงพี่น้องครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากุลลุริบันนะฟิลญาฮิลียะตีและทุกๆดอกเบี้ยทุกๆดอกเบี้ยดอกเบี้ยทุกๆประเภทเนี่ยนะครับในสมัยในยุคญาฮิลียะห์เนี่ยเมาดูอุนนะครับถูกวางเอาไว้อะไรตะฮตะกอดะไม นะถูกวางเอาไว้นะใต้สองเท้าของฉันตะฮตะกอดะไมแปลว่าถูกวางเอาไว้ใต้ฝ่าเท้าทั้งสองของฉันนี้นะฮาไตนี่แล้วก็ นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฮาไตเนี่ยถูกวางเอาไว้ใต้ฝ่าเท้าใต้เท้าทั้งสองของฉันนี่นะ วะอาวะลุริบาแล้วก็ดอกเบี้ย แรกนะที่ฉันได้วางเอาไว้นะครับใต้เท้าของฉันเนี่ยนะหมายถึงเหยียบมันเอาไว้ในที่เนี้ยนักวิชาการมุฮัดดิซีนก็คืออธิบายว่ามันคือข้อห้ามนั่นแหละที่ฉันได้ยุติเลิกมันเอาไว้ยกเลิกมันเอาไว้เนี่ยการเอาไว้ใต้เท้านี่คือการยุติการเหยียบมันเอาไว้ไม่ให้อะไรครับไม่ให้เอาขึ้นมานะครับบนดินอีกนะ อาวะลูริบาดอกเบี้ยแรกที่ฉันได้เอาวางเอาไว้หรือได้ห้ามเอาไว้เนี่ยนะอาดะอุริบาอัสอัลอับบาซีก็คือดอกเบี้ยของอัลอับบาสนะครับก็คือการนะดอกเบี้ยของอัลอับบาสนะครับอันนี้เป็นคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอยู่ในบันทึกของอิหม่ามอบูดาวูดนะครับซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับในยุค ญาฮิลียะห์เนี่ยมันมีการเก็บทรัพย์สินส่วนเกินนะครับในสมัยยุคญาฮิลียะห์แล้วก็เป็นที่นิยมกันอย่างมากเลยเพราะอะไรล่ะพี่น้องมันได้ผลกำไรงดงามไงครับมันไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะไม่ต้องลงแรงอะไรเยอะแค่กำหนดเวลานะครับแล้วก็เพิ่มสิ่งที่เป็นนะครับการเพิ่มพูนจากส่วนต้นจาก ส่วนต้นเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับเป็นการไปริดรอนหรือเป็นการไปขูดรีดคนคนหนึ่งที่เป็นลูกหนี้หรือเป็นลูกค้าของเรานะครับดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ กล่าวเอาไว้ในโองการนี้บอกว่ายังไงครับที่บอกว่านะ ฟาละฮูมาซะลัฟเนี่ยสำหรับเขาคนนั้นเนี่ยนะสิ่งที่เป็นดอกเบี้ยที่เขาเคยปฏิบัติมาในอดีตเนี่ยว่าอัมรุฮูอิลัลลอฮ์ตรงนี้ที่นักวิชาการได้อธิบายเนี่ยนะครับ นักวิชาการก็อธิบายว่าการกินดอกเบี้ยในอดีตของเขาที่ผ่านมาเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่เอาผิดและก็ไม่ถือโทษกับเขาคนนั้นท่านซะอีดอิบนุญูเบรนะครับท่านอิหม่ามอัสซุดดีได้อธิบายคำว่าฟาละฮูมาซะลัฟนี่ก็คือดอกเบี้ยที่ได้กินไปก่อนที่จะมีการลงเขาเรียกว่าอะไรครับลงบทบัญญัติในการห้ามนะครับอันนี้ก็อยู่ในตัฟซีรของอิบนุอบีฮาติมนะครับแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในช่วงเท้านะในช่วงท้ายนะครับบอกว่าวะมันอาดะฟะอูลาอิกะอัศฮาบุนนารดังนั้นใครก็ตามผู้ใดก็ตามที่เขาหวนกลับไปกระทำหรือไปกินดอกเบี้ยอีกในขณะที่อัลลอฮ์ห้ามแล้วในขณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงบทบัญญัติมาแล้วเนี่ยฟะอูลาอิกะอัศฮาบุนนารดังนั้นพวกเขาคือส่วนหนึ่งคือชนชาวนรกฮุมฟีฮาคอลิดูนและพวกเขาจะต้อง อยู่นะพำนักพักพิงอยู่ในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับตรงนี้เองนะครับท่าน อิหม่ามอบูดาวุดก็ได้รายงานหะดีษของท่านญาบิรนะครับโดยที่อายะห์อัลกุรอานอายะห์นี้ถูกประทานลงมาเนี่ยนะครับ นะที่บอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ให้คนคนหนึ่งที่กินดอกเบี้ยในขณะที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยสามารถยืนทรงตัวได้อย่างปกตินะครับการยืนทรงตัวของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับการโดนทำร้ายของชัยฏอนเนี่ยนะครับท่านอบูดาวุดก็ได้หยิบยกหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับ ที่รายงานจากท่านยาบิรที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวมันลัมยะซารินะครับแปลว่ามันลัมยะซารินะครับใครก็ตามที่ยังไม่เลิกนะยังไม่เลิกนะ อัลมุคอบาเราะตะนะ ยังไม่เลิกส่วนที่เรียกว่าอัลมุคอบาเราะห์นะครับฟัลยุซิน บิฮารบินมินัลลอฮิวะรอซูลิฮิดังนั้นจงรู้เอาไว้เถิดจงทราบเอาไว้เถิดว่าคนคนนั้นที่ไม่ยอมเลิกในส่วนของดอกเบี้ยนี่นะเขากำลัง ทำสงครามกับอัลลอฮ์และรอซูลแปลว่าเขาจงทำสงครามกับอัลลอฮ์และรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดเป็นการเขาเรียกว่าตั้งป้อมประกาศความเป็นศัตรูอย่างชัดเจนเลยดังนั้นนี่สำคัญมากนะครับพี่น้องครับคือสิ่งที่อยากจะบอกกับท่านพี่น้องนะครับแล้วก็นักวิชาการก็หยิบยกนะครับซึ่งสิ่งที่เป็นการสาปแช่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาไว้ผมปิดท้ายด้วยกับหะดีษบทนี้แล้วกันนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวละอานัลลอฮุอากิลาริบาวะมูกิละฮูวะชาฮิดัยฮิวะกาติบะฮูอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงสาปแช่งกับบรรดาผู้ที่กินดอกเบี้ยผู้ที่ให้ดอกเบี้ยแล้วก็อะไรครับพยานนะครับชาฮิดัยเนี่ยพยานรับรู้นะทั้งสองคนที่เป็นพยานเซ็นรับรู้รับรองเนี่ยวะกาติบะฮูแล้วก็คนที่บันทึกจดบันทึกรายละเอียดต่างๆสัญญาต่างๆในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยดังนั้นพี่น้องครับหะดีษบทนี้อยู่ในการบันทึกของอิหม่ามมุสลิมนะครับซึ่งการกินดอกเบี้ยเป็นการกระทำของคนในยุคญาฮิลียะห์เป็นการกระทำของคนยะฮูดนะซอรอในพวกบานีอิสราเอลในอดีตนะครับที่เขา ยังทำกันอยู่นะครับแต่ว่าเขาก็ยังฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับในทุกเมื่อเชื่อวันดังนั้นพี่น้องครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับถ้าเรานะครับที่เป็นมุสลิมผู้ศรัทธาเรียนรู้แล้วศึกษาแล้วเข้าใจแล้วพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างพยายามที่จะเลิกลดละสิ่งต่างๆอย่าไปยุ่งเกี่ยวอย่าไปข้องเกี่ยวกับดอกเบี้ยแล้วสิ่งที่มันผ่านเลยมาแล้วพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่เอาผิดและจะไม่ถือโทษโกรธพี่น้องอินชาอัลลอฮฺดังนั้นวันนี้นะครับก็ บอกกล่าวกับท่านพี่น้องนะครับจากอายะห์อัลกุรอานที่275นะครับแต่เพียงเท่านี้หวังว่าในครั้งต่อไปเราจะได้มาขึ้นโองการใหม่กันนะครับอินชาอัลลอฮฺวันนี้จากลากับท่านพี่น้องด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุอะลียุตเตาฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม